ใครออกใครออกนอกรั้วใครใครออกนอกรั้วใคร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  ไม่กล้าเล่นแล้วจะเข้าบ้านแล้วโดนนะ โดนงับนะเดี๋ยวแม่งับตูดก่อนนะแม่งับตูดพี่บุ้งกี๋ ไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยไป ไปเลยไปนอกบ้านเลย โดนแน่โดนแน่เฮ้ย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  ไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยนะ มามา เฮ้ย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  ลูกใครวะเนี่ย โดนแน่โดนแน่ อ่ะขึ้นขึ้น ขึ้นแล้วแม่ ขึ้นแล้วฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ย ก็เขาไม่อยากขึ้นเนี่ย มา ขึ้นไหน ชายเล็ก อะชายเล็ก เอาเมื่อกี้โดดสิแม่รอดูอยู่เนี่ย อ๋อจำได้เหรอ อ๋อจำได้เหรอ จำได้เหรอหืม หืมหืมชายเล็ก จำได้เหรอโอ้จำได้แล้วชายใหญ่อยู่ไหนลูกหืม อืม หืม ชายใหญ่อยู่ไหนลูก อืมเลย ดีใจ รู้แล้วรู้แล้ว อืมเออตาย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  ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอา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  โอ้รู้แล้วโอ้ เมื่อคืนก็เจอกันแล้วไง หืม หืม เจอกันแล้ว ตัวมันแน่นตักเลยไม่ใช่ชายเล็กแล้วใช่ไหม ไม่เล็กแล้วไม่เล็กแล้วอ้านั่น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 ไม่เล็กแล้ว ไม่เล็กแล้ว โอ้ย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 มันดีใจอะไรขนาดนั้น อะไรของเขาอ่ะ โอเคน้องเป็นไรเอามามามาเจ๊เจ๊ เป็นไรลูกเป็นไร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 เจ๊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  ไป ไปไปไปแล้วไปแล้ว เอามันเป็นอะไร ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอยังพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว เอามา พอแล้วนะพอแล้วนะ จำได้จำได้จำได้ จำได้จำได้จำได้ บ๊ายบาย ชายเล็กบ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ยชายเล็กบ๊ายบาย บ๊ายบาย